ถ้วยตราไก่จีนจะแทนที่ถ้วยตราไก่ลำปางจริงไหมเมื่อสินค้าจากจีนรุกหนักทั้งของกินและของใช้ตอนนี้ไปยันอีคอมเมิร์ซทะลักเข้าไทยเพียบล่าสุดถ้วยตราไก่สินค้า จี ไอ ประจำจังหวัดลำปางจีนทำขายแค่ใบละห้าบาทถูกกว่าถ้วยตราไก่ลำปางบ้านเราสี่เท่าเพราะแค่ราคาต้นทุนผลิตก็อยู่ที่ยี่สิบบาทแล้วค่ะเรื่องนี้อธิภูมิกำธรวรรินทร์ประธานกิติมาศักดิ์สภาอุตสาหกรรมจังหวัดลำปางก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ว่าชามใบละห้าบาทที่ว่าเป็นสินค้ามีตำหนิเน้นขายถูกและไม่มีลวดลายอะไรแต่ถ้าอันไหนมีตำหนิน้อยเขาก็ขายแพงการโฆษณาว่าเซรามิกใบละห้าบาทก็เพื่อดึงดูดลูกค้าเข้ามากกว่าถ้าให้เทียบคุณภาพจีนอาจจะสู้ของลำปางไม่ได้ค่ะนอกจากนี้ยังบอกว่าตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการนำเข้าเซรามิกจากจีนมากกว่า สามพัน ตันหรืออาจมากกว่านั้นนั่นแปลว่าเซรามิกจากจีนเข้ามาท่วมตลาดและเข้ามาแข่งขันกับผู้ประกอบการในไทยอย่างหนักด้านนายกสมาคมเครื่องปั้นก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วผู้ประกอบการเซรามิกจังหวัดลำปางอ่อนแอมาตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วก่อนโควิดมีโรงงานเซรามิกสามร้อยยี่สิบแปดโรงงานแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบเหลือผู้ประกอบการเพียงแค่แปดสิบเก้าโรงงานเท่านั้นนั่นอาจหมายความได้ว่าปัญหาเซรามิกบ้านเรามีมานานแล้วและสินค้าจากจีนเองก็เข้ามาซ้ำเติมปัญหาเดิมที่มีอยู่ติดตาม Today สำนักข่าวห้าสิบเก้าวิ